พระองค์เจ้าค่ะ เราขอบพระคุณพระองค์เราสรรเสริญพระองค์พระองค์เจ้าค่ะในความยิ่งใหญ่ของพระองค์ในสิ่งซึ่งพระองค์ทรงประกอบกิจในสิ่งซึ่งพระองค์ทรงกระทำในสิ่งซึ่งเป็นไปตามสิทธิอำนาจและฤทธิเดชของพระองค์พระองค์เจ้าค่ะขอบพระคุณพระองค์พระองค์ทรงครอบครองพระองค์ทรงควบคุมพระองค์ทรงเป็นเจ้าของทุกสิ่งทุกอย่างพระองค์เจ้าค่ะอำนาจสูงสุดคือพระองค์เราขอบพระคุณพระองค์ในสถานภาพในความเป็นอยู่ในลมหายใจของเราพระองค์เจ้าค่ะที่พระองค์ทรงเป็นผู้ปกป้องพระองค์ทรงเป็นผู้คุ้มครองพระองค์ทรงเป็นผู้ดูแลและพระองค์ทรงกระทำให้เป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์พระองค์เจ้าค่ะเราจึงขอบพระคุณและสรรเสริญพระองค์ ในฐานะนั้นที่พระองค์ทรงตั้งคริสตจักรของพระองค์ไว้บนแผ่นดินโลกเป็นเหมือนพระวรากายของพระองค์ที่เคลื่อนไหวพระองค์เจ้าค่ะเป็นเหมือน ฝ่ายที่ปฏิบัติการของพระองค์พระองค์เจ้าค่ะอยู่บนแผ่นดินโลกพระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดเถิดพระองค์เจ้าค่ะความเป็นบุตรที่รักของพระองค์แต่ละส่วนของอวัยวะนั้นพระองค์เจ้าค่ะขอการ ที่พระองค์จะได้ให้เขาเห็นที่พระองค์ทรงเปิดเผยในการเหตุนั้นที่เขาได้ต้อนรับชีวิตของพระองค์เข้าสู่ชีวิตของเขาต้อนรับเป็นความคิดพระองค์เจ้าค่ะ ในส่วนความคิดของเขาที่เขาจะคิดเหมือนพระองค์ที่เขากระทำกิจของพระองค์พระองค์เจ้าค่ะตามแบบแผนตามแบบอย่างซึ่งพระองค์ทรงกำหนดไว้แล้วพระองค์เจ้าค่ะในส่วนสำนึกของเขาทั้งหลายพระองค์เจ้าค่ะไม่ใช่แค่ความคิดไม่ใช่แค่ความรู้สึกแต่เป็นการตัดสินใจพระองค์เจ้าค่ะที่จะอยู่เคียงข้างอยู่ฝ่ายเดียวกันในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันในแต่ละเวลาในแต่ละลมหายใจพระองค์เจ้าค่ะดวงอาทิตย์ขึ้นในเวลาเช้าและตกในเวลาเย็นพระองค์เจ้าค่ะในเวลาเย็น ถึงเวลาเช้าเป็นวันที่หนึ่งที่พระองค์ทรงกำหนดไว้ตามวาระตามเวลาที่พระองค์ทรงกระทำกิจของพระองค์อยู่ทุกวันทุกเวลาเพราะพระองค์ทรงอยู่เหนือสถานการณ์พระองค์ทรงอยู่เหนือกาลเวลาเพราะพระองค์ทรงเป็นเจ้าของเวลาพระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดเถิดนำพาสิ่งซึ่งพระองค์ทรงกำหนดไว้นั้นเป็นความรักของพระองค์ที่ปกป้องคุ้มครองและที่ดูแลลูกๆของพระองค์พระองค์เจ้าค่ะเพื่อลูกของพระองค์นั้นจะอยู่ในน้ำพระทัยของพระองค์เพื่อลูกของพระองค์จะดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ของพระองค์ได้พระองค์เจ้าค่ะเราจึงสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์พระองค์ทรงกำหนด ชีวิตทรงกำหนดแต่ละเขตแดนพระองค์เจ้าค่ะทรงกำหนดแต่ละวาระและเวลาพระองค์เจ้าค่ะตามพระวจนะของพระองค์ที่พระองค์ทรงตรัสไว้ในสถานที่เราเป็นอยู่และลมหายใจอยู่ในเวลานี้นั้นก็เป็นไปตามการกำหนดของพระองค์ทั้งสิ้นพระองค์เจ้าค่ะเพราะพระองค์ทรงทราบและพระองค์ทรงรู้พระองค์เจ้าค่ะเพื่อทุกสรรพสิ่งจะร่วมมือกันพระองค์เจ้าค่ะเพื่อทุกสรรพสิ่งจะร่วมมือกันเพื่อแผนการของพระองค์จะสำเร็จพระองค์เจ้าค่ะนั่นคือน้ำพระทัยนั่นคือพระประสงค์ของพระองค์ในชีวิตของเราแต่ละคนพระองค์เจ้าค่ะ ขอพระองค์ทรงโปรดเถิดพระองค์เจ้าค่ะนำพาเพื่อเราทั้งหลายจะสงบนิ่งจะอยู่ต่อจอมพระพักพระองค์จะมองเห็นพระองค์เจ้าค่ะจะคิดได้พระองค์เจ้าค่ะในฝ่ายความคิดที่เรานั้นจะอยู่ร่วมกันกับพระองค์ในทุกความคิดพระองค์เจ้าค่ะที่เราจะต้อนรับชีวิตของพระคริสต์นั้นเข้าสู่ความคิดของเราเป็นจุดเริ่มต้นพระองค์เจ้าค่ะเหมือนอย่างที่พระองค์ทรงตรัสพระองค์เจ้าค่ะพระองค์ทรงยืนเคาะอยู่ที่ประตูหากผู้ใดเปิดพระองค์เจ้าค่ะพระองค์จะเข้าไปร่วมรับประทานอาหารกับเขาพระองค์เจ้าค่ะโอฮาเลลูยาเราทุกคนอยู่ที่นี่เราทุกคน ทั่วทั้งแผ่นดินโลกพระองค์เจ้าค่ะที่ในส่วนนั้นคือฐานะที่เป็นพระวรากายของพระองค์ฐานะที่เป็นส่วนของอวัยวะของพระองค์พระองค์เจ้าค่ะเราสรรเสริญและเราโมทนาเราขอบพระคุณในความเป็นไปในทุกสิ่งที่พระองค์ทรงเป็นผู้เปิดเผยให้เห็นเหมือนกับว่าเป็นพระลักษณะของพระองค์ที่กำประกอบกิจของพระองค์อยู่ที่เป็นความรักเป็นความ ที่พระองค์ทรงใส่ใจที่พระองค์ทรงดูแลพระองค์เจ้าค่ะเพื่อเราทั้งหลายจะอยู่และจะเป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์ในแต่ละชีวิตพระองค์เจ้าค่ะ เราทั้งหลายต้องเรียนรู้พระองค์เจ้าค่ะเราทั้งหลายต้องฝึกฝนพระองค์เจ้าค่ะเพื่อเราทั้งหลายในส่วนหนึ่งที่เป็นพระวรากายของพระองค์นั้นจะได้ประกอบกิจของพระองค์อยู่ตามฐานะพระองค์เจ้าค่ะที่เป็นเจ้าสาวที่รอคอยเจ้าบ่าวเป็นเจ้าสาวที่ชำระตัวเองชำระชีวิตชำระใจของตนเองให้บริสุทธิ์พระองค์เจ้าค่ะและเป็นนักรบของพระองค์ที่พร้อมที่จะยืนหยัดพระองค์เจ้าค่ะสัตย์ซื่อพระองค์เจ้าค่ะต่อสู้พระองค์เจ้าค่ะที่จะอารักขาพระองค์เจ้าค่ะความจริงคือชีวิตของพระองค์ที่อยู่ในชีวิตของเราทั้งหลายที่พระองค์ทรงเคลื่อนไหวอยู่ทุกเวลาพระเจ้าค่ะสำแดงออกเป็นความสัตย์ซื่อสำแดงออกเป็นความบังคับตนสำแดงออกเป็นการรู้จักอดทนพระองค์เจ้าค่ะ โอฮาเลลูยาสำแดงออกเป็นสันติสุขพระองค์เจ้าค่ะในทุกสถานการณ์เพื่อเราเผชิญพระองค์เจ้าค่ะสำแดงออกเป็นความรักพระองค์เจ้าค่ะที่เราจะมีความรักบริสุทธิ์ต่อทุกสรรพสิ่งที่พระองค์ทรงเป็นผู้สร้างให้เราได้ดูแลและปกป้องและตามพระประสงค์ของพระองค์ในฐานะนั้นที่เราได้รับฐานะให้เป็นตัวแทนอำนาจของพระองค์โดยตรงพระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดเถิดโดยใช้ระบบของโลกนี้นั้นเป็นการฝึกฝนพระเจ้าค่ะเป็นการสอนพระเจ้าค่ะให้เราทั้งหลายได้เข้าใจขอพระองค์ทรงโปรดเถิดนำพาเพื่อเขาทั้งหลายจะได้ไม่หลงไปพระองค์เจ้าค่ะกับสิทธิอำนาจหรือหลงไปกับระบบของโลกนี้ที่โลกนี้นั้น เป็นแค่บทเรียนพระเจ้าค่ะแต่แท้จริงสิ่งซึ่งอยู่ตรงหน้าเขาทั้งหลายนั้นคือพระองค์ที่พระองค์ทรงอนุญาตให้เกิดขึ้นพระองค์อนุญาตให้เป็นไปและพระองค์ทรงเป็นผู้กระทำเพื่อให้เขาทั้งหลายนั้นได้เป็นทรัพย์สินได้เป็นสมบัติได้เป็นกรรมสิทธิ์ของพระองค์อย่างแท้จริงที่เขาจะได้ชิมที่เขาจะได้เข้าใจพระเจ้าค่ะอย่าให้เขารับทุกสิ่งนั้นให้เขารับสุขมาจากพระองค์เท่านั้นอย่าให้โลกนี้หลอกลวงเขาได้พระเจ้าค่ะแต่เขาทั้งหลายจะมีภาวะแห่งการแยกแยะพระองค์เจ้าค่ะแยกแยะพระองค์เจ้าค่ะ เพื่อเขาทั้งหลายในส่วนซึ่งจะปฏิบัติหรือในส่วนซึ่งพระองค์เจ้าค่ะในการดำเนินชีวิตของเขานั้นจะไม่เหมือนเดิมพระองค์เจ้าค่ะแต่เขาทั้งหลายจะมองเห็นจะเข้าใจที่เขาจะรักษาใจเขาทั้งหลายให้บริสุทธิ์เพื่อเขาจะเห็นพระองค์ที่พระองค์จะนำพาเขาไปในทุกวันทุกเวลาพระองค์เจ้าค่ะรักพระองค์ทรงกระทำกิจในส่วนสำนึกของเขาทั้งหลายพระเจ้าค่ะภาวะแห่งการแยกแยะในจิตใจของเขาเพื่อการดำเนินชีวิตของเขาแต่ละวันแต่ละเวลานั้นจะเปลี่ยนไปโดยพระองค์เข้ามาโดยพระองค์ที่เขาทั้งหลายจะใช้ชีวิตของพระองค์พระเจ้าค่ะไม่ได้ใช้ชีวิตของตนเองไม่ได้ใช้ความคิดของตัวเองแต่ตัวเองนั้นจะต้องด้อยลงและให้พระองค์ทรงเติบโตขึ้นพระองค์เจ้าค่ะเพื่อเขาทั้งหลายจะสำแดงความรักของพระองค์ต่อทุกสรรพสิ่งพระองค์เจ้าค่ะจะสำแดง ความรักของพระองค์ต่อสายสัมพันธ์ทุกสายสัมพันธ์พระเจ้าค่ะจะสำแดงสันติสุขของพระองค์ออกไปพระเจ้าค่ะไม่ว่าต้องเผชิญสิ่งใดเพราะพระองค์ก็ทรงตรัสไว้อย่างชัดเจนพระเจ้าค่ะที่พระองค์มาเพื่อเราทั้งหลายนั้นได้ชีวิตและจะได้อย่างครบถ้วนและบริบูรณ์พระเจ้าค่ะชีวิตในพระองค์นั้นเต็มไปด้วยความยินดีพระเจ้าค่ะที่พระองค์ทรงตรัสจุดเบื้องต้นผู้ใดเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักให้มาหาพระองค์และพระองค์จะให้เขาทั้งหลายหายเหนื่อยและเป็นสุขพระเจ้าค่ะและเอกที่พระองค์ทรงประทานให้ที่เราจะร่วมเอกกับพระองค์นั้นก็เบาพระเจ้าค่ะเพราะพระองค์สุภาพพระเจ้าค่ะโอฮาเลลูยาพระองค์อ่อนโยนพระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดเถิดนำพาเพื่อสภาพจิตใจของลูกๆของพระองค์ในการตัดสินใจนั้นเขาได้แยกแยะได้พระเจ้าค่ะและเขาจะเลือกและเขาจะอยู่เคียงข้างพระองค์ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพระองค์เจ้าค่ะไม่แปลกพระเจ้าค่ะที่พระวจนะของพระองค์ที่พระองค์ทรงเป็นประสบการณ์ พระองค์เจ้าค่ะที่พระองค์ตรัสไว้นั้นพระองค์เจ้าค่ะหมื่นคนล้านแสนคนพระองค์เจ้าค่ะล้มอยู่ข้างๆแต่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะสรรเสริญและนมัสการพระองค์ข้าพระองค์ทั้งหลายยังจะร้องเพลงพระองค์เจ้าค่ะข้าพระองค์ทั้งหลายยังจะชื่นชมยินดีพระองค์เจ้าค่ะโอฮาเลลูยาเพราะคือพระองค์เพราะพระองค์กระทำกิจเพราะพระองค์กระทำอยู่ในชีวิตของเขาให้เขารู้ว่าเขาจะต้องกลัวสิ่งใดเล่าพระองค์เจ้าค่ะความตายหรือความรักของพระองค์ก็ชนะความตายแล้วพระองค์เจ้าค่ะโอฮาเลลูยาขอพระองค์ทรงโปรดเถิดแท้จริงความเป็นมนุษย์นั้นก็กลัวพระองค์เจ้าค่ะก็หวาดระแวงพระองค์เจ้าค่ะก็วิตกกังวลพระองค์เจ้าค่ะก็กังวลกระวายพระองค์เจ้าค่ะว่าจะเอาอะไรกินและอะไรดื่มพระองค์เจ้าค่ะ ก็จะกลัวไปต่างๆนานาในสิ่งซึ่งมองเห็นนะคะเกิดภัยพิบัติหรือเกิดสิ่งใดในระบบของโลกที่ตาเขามองเห็นเขาก็หวั่นไหวเขาก็กลัวพระองค์เจ้าค่ะแต่พระองค์ก็ทรงให้คำมั่นสัญญาว่าอย่ากลัวเลยพระองค์เจ้าค่ะเพราะพระองค์ทรงเป็นเจ้าของเพราะพระองค์ทรงเป็นผู้ควบคุมเพราะพระองค์ทรงเป็นผู้กระทำและ ทุกสรรพสิ่งนั้นอยู่ในอำนาจอยู่ในคำสั่งของพระองค์ทั้งสิ้นหากพระองค์ไม่อนุญาตไม่มีสิ่งใดจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราพระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดเถิดพระเจ้าค่ะนำพาเพื่อให้ลูกๆของพระองค์ได้ยึดมั่นพระเจ้าค่ะได้สัตย์ซื่อพระเจ้าค่ะอยู่กับชีวิตที่พระองค์ทรง เคลื่อนไหวอยู่ในจิตใจของเขาทั้งหลายอยู่ภายในพระเจ้าค่ะอยู่ในจิตใต้สำนึกของเขาทั้งหลายแท้จริงพระองค์ให้เราดำเนินชีวิตร่วมกันกับพระองค์ในฐานะดำเนินชีวิตที่เต็มไปด้วยฤทธิเดชเต็มไปด้วยสิทธิอำนาจพระองค์เจ้าค่ะที่ส่วนของจิตสำนึกของเราจิตใต้สำนึกของเรานั้นฟื้นขึ้นพระองค์เจ้าค่ะดำเนินชีวิตร่วมกันกับพระองค์พระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดเถิดพระองค์เจ้าค่ะเพื่อเราทั้งหลายจะอยู่ต่อจำเพาะพักพระองค์ทุกลมหายใจในกายนี้ที่เราอยู่ต่อจำเพาะพักพระองค์พระองค์เจ้าค่ะและที่เราจะไถ่เวรวันเวลาคืนมาและเราจะได้เข้าใจเราจะมองเห็นพระเจ้าค่ะทุกสรรพสิ่งที่พระองค์ทรงเปิดเผยและสำแดงอยู่ในพระวจนะของพระองค์ตามเหตุการณ์ตามทุกสิ่งทุกอย่างตามประสบการณ์ในชีวิตของเขาแท้จริงเป็นบทเรียนแท้จริงเป็นชีวิตของพระองค์ ที่พระองค์เปิดเผยและสำแดงให้เขาทั้งหลายเห็นความจริงฝ่ายพระองค์พระเจ้าค่ะเพื่อเขาจะร่วมสุขกับพระองค์ได้ร่วมกับพระองค์ในทุกสถานการณ์ร่วมกับพระองค์ในทุกวันเวลาร่วมกันกับพระองค์ในฐานะเขาทั้งหลายคือบุตรที่รักในฐานะเขาทั้งหลายคือผู้อารักขาในฐานะเขาทั้งหลายคือผู้เป็นคนต้นเรือนของพระองค์ที่จะแจกจ่ายอาหารพระเจ้าค่ะ โดยฐานะนั้นที่พระองค์ทรงกระทำกิจอยู่ในทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีในชีวิตของเราทั้งหลายพระเจ้าค่ะเป็นการแต่ละคนส่วนตัวตามอวัยวะที่พระองค์ทรงกำหนดไว้เพื่อการใช้งานของพระองค์พระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดเถิดเพื่อลูกๆของพระองค์จะยอมพระเจ้าค่ะที่จะต้อนรับชีวิตของพระองค์ต้อนรับความคิดของพระองค์พระองค์เจ้าค่ะเข้าสู่ชีวิตของเขาและเขาไม่อาศัยตัวตนของเขาเองแต่เขาขออาศัยขอยอมรับให้พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ให้พระองค์ทรงเป็นเจ้าชีวิตของเขาทั้งหลายตามพระวจนะคำของพระองค์สิ่งซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ก็คือตัวตนของพระองค์นั่นแหละขอพระองค์ทรงโปรดเถิดนำพาเพื่อความเป็นบุตรที่รักของพระองค์จะยืนหยัดจะยืนอยู่ในฐานะตามการกำหนดของพระองค์ที่พระองค์ทรงกระทำกิจในชีวิตของเขาที่เขาทั้งหลายคือตัวแทนอำนาจของพระองค์พระเจ้าค่ะตัวแทนอำนาจของพระองค์ในระบบของโลกนี้เขาทั้งหลายจำเป็นพระเจ้าค่ะจะต้อง สภาพจิตใจนั้นจะต้องอยู่เหนือโลกนี้พระเจ้าค่ะจะต้องร่วมกันกับพระองค์จะประกอบกิจกับพระองค์คือเหนือดวงอาทิตย์พระองค์เจ้าค่ะหากเขาประกอบกิจอยู่ภายใต้ดวงอาทิตย์ใช้วันเวลาของระบบของโลกนี้เขาก็กินลมกินแล้งพระองค์เจ้าค่ะตามพระวจนะของพระองค์อยู่แล้วพระองค์เจ้าค่ะสิ่งซึ่งพระองค์ทรงตรัสไม่มีสิ่งใดที่เป็นไป ไม่ได้ทุกสิ่งนั้นเป็นไปตามคำตรัสของพระองค์พระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดเถิดไม่งั้นพระองค์ก็ทรงตรัสไว้แล้วในพระองค์ไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้นำพาเพื่อลูกๆของพระองค์จะเกิดใจที่ตระหนักพระองค์เจ้าค่ะใจของเขาจะไม่เหมือนเดิมใจของเขาจะชื่นชมยินดีใจของเขาจะเบิกบานพระเจ้าค่ะใจของเขาจะปลาบปลื้มยินดีพระองค์เจ้าค่ะในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของเขาและพระองค์ทรงเป็นผู้ปกป้องพระองค์ทรงเป็นผู้ดูแลพระองค์ทรงเป็นผู้ครอบครองและพระองค์ทรงกระทำกิจอยู่ในชีวิตของเขาเพื่อประกาศเพื่อสำแดงความยิ่งใหญ่เพื่อสำแดงพระบารมีของพระองค์ ทั้งที่เขาจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจพระองค์เจ้าค่ะนำพาเพื่อเขาจะอยู่ร่วมกันกับพระองค์ในฐานะ ในบางครั้งตามการที่พระองค์จะใช้เขาพระองค์เจ้าค่ะตามพระประสงค์ของพระองค์ในบางครั้งเขาก็ต้องจำเป็นพระเจ้าค่ะต้องอยู่ในความตายพระเจ้าค่ะเพราะความตายจะต้องกลืนกินชีวิตพระเจ้าค่ะไม่แปลกพระเจ้าค่ะทุกคนจะต้องอยู่ในประสบการณ์ที่ลำบากยากเข็ญพระเจ้าค่ะอยู่ในความตายพระเจ้าค่ะเพราะนั่นคือบทเรียนนั่นคือสิ่งซึ่งทรงคุณค่าพระเจ้าค่ะเพราะพระองค์ทรงกระทำกิจนั้นอยู่เพื่อเขาทั้งหลายจะได้ประกอบกิจของพระองค์ในฐานะที่แจกจ่ายชีวิตพระองค์เจ้าค่ะในฐานะที่เป็นชีวิตพระเจ้าค่ะจะต้องแจกจ่ายเข้าสู่ความตายและเมื่อเขาแจกจ่ายนั้นเป็นเหมือนสงครามพระเจ้าค่ะเป็นเหมือนแรงต้านพระเจ้าค่ะเป็นเหมือนสิ่งซึ่งไม่มีใครเห็นด้วยเป็นเหมือนสิ่งซึ่งเขาทั้งหลายจะต้องยืนหยัดและต่อสู้พระเจ้าค่ะและร่วมกันกับพระองค์เท่านั้นพระเจ้าค่ะเป็นกิจพิเศษพระเจ้าค่ะเป็นคนพิเศษพระเจ้าค่ะเป็นเผ่าพันธุ์พิเศษพระเจ้าค่ะของพระองค์โดยเฉพาะพระเจ้าค่ะตามพระวจนะของพระองค์ได้ตรัสไว้แล้วที่พระองค์ทรงเลือก และเรียกเรามาพระเจ้าค่ะโอ้ชนชาติอิสราเอลนั้นเป็นชนชาติพิเศษของพระองค์ในพระวจนะของพระองค์ก็ตรัสไว้อยู่แล้วอย่างชัดเจนพระเจ้าค่ะหากเป็นคนพิเศษของพระองค์สิ่งซึ่งเขาต้องพบสิ่งซึ่งเขาต้องเจอนั้นก็พิเศษกว่าชนชาติในโลกนี้อยู่แล้วพระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดเถิดพระเจ้าค่ะนำพาเพื่อความเป็นบุตรที่รักของพระองค์แต่ละคนจะได้มองเห็นและเข้าใจใคร่ครวญพินิจพิเคราะห์พิจารณาพระเจ้าค่ะพระวจนะของพระองค์ทุกข้อทุกตอนนั้นพระเจ้าค่ะพระองค์เป็นชีวิตที่ให้เราทั้งหลายได้ เป้าหมายคือร่วมกันกับพระองค์เป็นความชื่นชมยินดีอยู่ในฐานะเจ้าสาวของพระองค์อยู่ในฐานะนักรบของพระองค์อยู่ในส่วนของพระวรกายของพระองค์ที่เคลื่อนไหวอยู่บนแผ่นดินโลกนี้ที่ประกอบกิจของพระองค์ตามพระมหาบัญชาตาม ซึ่งพระองค์ทรงกำหนดไว้พระเจ้าค่ะเราจึงสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ไม่มีสิ่งใดพระเจ้าค่ะอยู่นอกเหนืออำนาจของพระองค์พระเจ้าค่ะเพราะพระองค์ทรงครอบครองพระองค์ทรงควบคุมทั้งหมดทั้งสิ้นทุกสรรพสิ่งพระเจ้าค่ะไม่แปลกที่พระองค์ทรงตรัสท้ายที่สุดพระเจ้าค่ะทุกเข่าและทุกลิ้นทุกสรรพสิ่งจะก้มกราบลงและยอมรับพระองค์ว่าพระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าค่ะหากวันนี้เราทั้งหลายไม่เรียนรู้พระเจ้าค่ะแล้วเราทั้งหลายจะร่วมเกียรติร่วมศักดิ์ศรีพระเจ้าค่ะ ร่วมในความเข้าใจพระองค์เจ้าค่ะร่วมในความลึกซึ้งร่วมในความกว้างร่วมในความลึกร่วมในความสูงส่งในเกียรติและในศักดิ์ศรีร่วมกันกับพระองค์ได้ไงพระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดเถิดนำพาพระเจ้าค่ะเพื่อลูกๆของพระองค์นั้นจะไม่เหมือนเดิมแต่ทุกวันทุกเวลาที่มีลมหายใจอยู่ในกายนี้พระองค์เจ้าค่ะเป็นวันเวลาที่ได้ร่วมกันกับพระองค์ที่เขาทั้งหลายจะสูงขึ้นทางเดียวพระเจ้าค่ะจะร่วมเกียรติร่วมศักดิ์ศรีกับพระองค์จะลึกซึ้งกับพระองค์ในความลึกพระองค์เจ้าค่ะ ที่เขาทั้งหลายพระองค์เจ้าค่ะจะขยายหัวใจของพระองค์จะขยายชีวิตของตัวเองเพื่อรองรับความเป็นพระองค์เข้าสู่จิตใจของเขาเข้าสู่ชีวิตของเขาเข้าสู่ร่างของเขาพระองค์เจ้าค่ะไม่แปลกที่พระองค์ทรงตรัสร่างกายนี้พระองค์เจ้าค่ะเป็นเหมือนพระวิหารของพระองค์พระองค์เจ้าค่ะเขาทั้งหลายจำเป็นพระองค์เจ้าค่ะที่จะต้องขยายชีวิตตัวเองขยายใจตัวเองพระองค์เจ้าค่ะไม่มีสิ่งใดจะมาขวางกั้นไม่มีสิ่งใดที่จะมาเป็นไปไม่ได้พระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดเพราะพระองค์ทรงมาเพื่อให้เขาทั้งหลายได้ชีวิตและจะได้อย่างครบบริบูรณ์พระองค์เจ้าค่ะแต่หากวันนี้ในภาพของความคิดพระองค์เจ้าค่ะหากเราทั้งหลายพระองค์เจ้าค่ะ ไม่เรียนรู้พระองค์เจ้าค่ะไม่ใคร่ครวญไม่มองให้เห็นถึงสิ่งซึ่งพระองค์ทรงต้องการและเราทั้งหลายจะเป็นภาชนะและเป็นบุตรที่รักของพระองค์ได้ไงพระองค์เจ้าค่ะโอฮาเลลูยามันเป็นเหตุและผลอยู่แล้วพระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดเถิดนำพาเพื่อเราทั้งหลายจะได้ขยายชีวิตพระองค์เจ้าค่ะขยายความคิดพระองค์เจ้าค่ะที่จะไม่จำกัดไม่มีสิ่งใดจะมาจำกัดพระองค์เจ้าค่ะแต่ชีวิตของพระคริสต์ต่างหากพระองค์เจ้าค่ะที่เป็นเหตุพระองค์เจ้าค่ะให้เขาทั้งหลายได้ขยายออกไปอย่างกว้างขวางเพื่อจะต้อนรับชีวิตของพระองค์เข้าสู่ชีวิตของเขาเขาในฐานะพระองค์เจ้าค่ะแต่ละส่วนของอวัยวะก็คือเป็นบรรจุภัณฑ์ของพระองค์พระองค์เจ้าค่ะเป็นภาชนะของพระองค์ เพื่อพระองค์จะทรงสำแดงพระองค์เจ้าค่ะความเป็นพระองค์พระองค์เจ้าค่ะเราจึงสรรเสริญเราจึงขอบพระคุณพระองค์ฮาเลลูยาอาเมน